หากชอบแม่หมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอต้าแล้ว วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปความรักให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนมีนาคมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ราศีหรือคนที่เกิดวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 21 เมษายน ช่องนี้มีหมอดู 2 คนนะคะ มีหมอต้ากับหมอเพียวนะคะ แล้วก็ของหมอต้ายึดตามวันที่ของโหราศาสตร์สากล ของหมอเพียวจะยึดตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็ดูได้ทั้ง2อย่าง คุณชอบดูแบบไทยแบบเทศดูได้เลยจ้ะช่องนี้ แล้วก็หมอเพียวนะคะ จะอัพคลิปไวมาก ท่านใดที่ผ่านมาแนะนำติดตามช่องนี้เลยนะคะ ของหมอต้าจะเน้นความรักล้วนๆ ของหมอเพียวจะเน้นภาพรวมการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ถ้าใครชอบการทำนายแบบครบสูตรต้องดูช่องนี้กดติดตามเลยนะคะ ท่านใดที่มาใหม่ก็อาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมหมอช่องนี้พูดจาอะไรเยอะจังอะไรอย่างนี้นะคะแม่หมอเป็นคนสนุกสนานนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมีคำคมดีๆด้วยจากช่องนี้นะคะ เอาละเรามาดูกันนะคะ ความรักของชาวราศีเมษ โอ้ my god ลืม Happy Birthday นะคะ บางท่านที่เกิดในเดือนมีนาคมเนอะ Happy Birthday นะคะ ปีนี้ขอเป็นปีที่ดี ขอมีการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีไพ่เริ่มต้นใหม่ขึ้นมาจริงๆด้วย เย้ๆนะคะ นะคะ ก็ขอเป็นปีที่ดีละกัน ความทุกข์อะไรมันมีอยู่แล้วในชีวิตเรานะคะ ดังนั้นเนี่ย let it go let it go นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยมันไป สนุกสนาน happy playfulness นะคะ อันนี้ทีนี้มารีบอ่านเลย เพราะว่าเดี๋ยวแม่หมอจะต้องไปทำงานต่อนะคะ ไพ่ใบแรก ไพ่ประจำตัวของคุณมีไพ่การเริ่มต้นใหม่ ว้าว มีการเริ่มต้นใหม่เข้ามานะคะ ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นความรักใหม่กับคนเก่าก็ได้ หรือกับคนใหม่ก็ได้ แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนมีเด็กน้อยเข้ามา อาจจะเป็นเด็กน้อยหรือคนที่มีความรับผิดชอบหน้าที่การงานเยอะไปหมดนะคะ เขาไม่ค่อยจะมีเวลาหรอก แต่เขาก็ยังพยายามที่จะ make time มาให้คุณค่ะ อาจจะเป็นเด็กน้อยธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เหมือนคุณนั่นแหละ ประมาณนี้ อดีตที่ผ่านมา3ถ้วยก็สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ ไม่อยากจะพูดว่ามีมือที่3หรือเปล่านะ แต่ว่าก็มีบุคคลที่3มีคนเข้ามาเยอะแยะในความสัมพันธ์ของคุณเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องโคตรเงาโคติกาอะไรก็เยอะแยะไปหมด ก็ได้เพราะมีคนหลายคนเห็นไหมล่ะในงานสังสรรค์มันไม่ได้มีแค่คน2คนมันมีหลายคนประมาณนั้นนะคะ หรือมีข่าวดีก็ได้นะคะ อดีต อันนี้เป็นไพ่อดีต ไพ่อดีตคืออาจจะมีข่าวอะไร เข้ามาโดยที่แบบไม่ได้คาดคิดมาก่อน มีเด็กน้อยเข้ามาทักหาคุณ หรือมีการติดต่อมาโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดก็ได้นะคะ อันนี้เป็นไพ่บุคคลอื่นและได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ทีนี้มาดูอุปสรรคและปัญหานะคะ บางคนเนี่ย1นะคะคบคนไกล long distance ได้นะคะ2เห็นไหม2ไม้เท้า อุปสรรคและปัญหาเนี่ยมาตกที่ว่า1อาจจะอยู่ไกลกันผู้ชายคนนี้ถือรูปโลก2การรอคอยการวางแผนเป้าหมายยังไม่ได้ดั่งใจนะคะทำไมถึงเป็นต่างชาติได้ต่างศาสนาได้นะคะ เพราะมี religious factor เข้ามาด้วยนะคะ religious factor แล้วก็ the lover นะคะอาจจะหมายถึงมือที่3ก็ได้ หรือการตัดสินใจที่ยังตัดสินใจไม่ได้ เลือกยังไงดีเอายังไงดี อาจจะหมายถึงชาวราศีเมถุนก็ได้นะคะ มันตกบุคคลที่3เข้ามาเป็นอุปสรรค ในที่นี้อาจจะไม่ได้แปลว่าเขาจะมีกิ๊กมีคนอื่นคนรักคุณมีคนอื่นนะอาจจะหมายถึง ความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่แค่คนสองคนละมันมีบุคคลอื่นเข้ามามีผลกระทบในความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะ อีกนัยหนึ่งอาจจะหมายถึงการตัดสินใจจะเลือกอะไรยังไงดี ตัดสินใจไม่ถูกการวางแผนอะไรยังไง เอายังไงไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ได้นะคะ ทีนี้ความรู้สึกนึกคิดได้ราชินีถือเหรียญแล้วก็ The Star นะคะ ราชินีถือเหรียญคุณเองเดือนนี้นะคะ จะโฟกัสที่ความมั่นคง ความมั่นคงในที่นี้อาจจะหมายถึงการงาน การเงินอะไรก็ได้ ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ พวกนี้ก็ได้ที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคง คุณจะไปโฟกัสกับด้านนั้นเป็นพิเศษ บางท่านที่ป่วยอยู่อาจจะป่วยกายป่วยใจป่วยอะไรก็แล้วแต่ คุณก็อยากจะรู้สึกว่าคุณเนี่ย อยากที่จะฟื้นฟู อยากจะแก้ไขอดีตที่มันเคยผิดพลาดเสียใจช้ำอะไรมาก็แล้วแต่ คุณอยากจะแก้ไขมัน และคุณจะมองหาความมั่นคงอะไรก็ตามที่ทำให้ ฐานะความเป็นอยู่หรือจิตใจของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น คุณจะโฟกัสไปที่สิ่งนั้นค่ะ ดีเยี่ยม นะคะ ก่อนจะรักคนอื่นเราต้องรักตัวเราเองก่อน เราต้องสร้างตัวเราเองให้เป็นคนที่มีความมั่นคง มีเรียกว่าไม่มีรักก็ไม่ตายอะค่ะ ถูกต้องค่ะ นะ ถ้าคนมีคู่แล้วคุณก็โฟกัสเหมือนกันไม่ต่างกันกับคนมีคู่นะคะ ก็จะนิ่งๆ แล้วก็เน้นหาเงินเก็บเงินเป็นหลักนะคะ ทีนี้ปัจจุบันได้คิงถือดาบ อาจจะหมายถึงคนธาตุลม กุมตุลเมถุน ผู้ชายที่ นิ่งๆ ปากร้ายนะ พูดจาแรงอะไรพวกนี้ค่ะ โผล่ขึ้นมา มีการปิดกั้นนะ มี7ไม้เท้าโผล่ขึ้นมา แต่ก็มี10ถ้วยและมี The Devil โอ้ my god ไพ่อีลุงตุงนางไปหมดเลยนะคะ คนมีคู่ก่อนละกัน คนรักของคุณเป็นคนแบบ บางทีก็ คือเขาก็เป็นคนรักครอบครัวนะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะเย็นชา รักแต่เย็นชา โอ้ my god ยังไงเนี่ย แล้วก็หนี้สินเนี่ยถึงจะมีเขาแบบว่าเขาก็จะพยายาม เขาก็อาจจะช่วยเคลียร์นะ คือเขาพยายามที่จะบางทีเนี่ยเขาสร้างหนี้สินเพื่อที่จะให้คนในครอบครัวมีความสุข เขายอมทำเพื่อที่จะให้ครอบครัวมีความสุข แต่แม้จะเป็นหนี้เป็นสินนะเขาก็บอกว่าเขาทำก็ได้ ไม่ได้เป็นไรนี่ อาจจะพูดห้วนๆ แต่เขาบอกว่าเขาจริงใจนะ อันนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยจะบอกว่าระวังคนมีคู่จะเข้ามาเพราะติด The Devil The Devil เนี่ยอาจจะหมายถึงคนมีคู่แล้ว คนมีเจ้าของแล้ว หรือหมายถึง ความสัมพันธ์ที่มันอีลุงตุงหนังพลุงพลังเลิกก็ไม่ได้ไปก็ไม่ได้ ค้างคา อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนจะดีอะมี10ถ้วยแต่ก็มี Devil จริงๆ Devil กับ10ถ้วยเนี่ยมันจะถ้าแปลในมุมดีนะ คือดีมากดีชิบหายแบบดีแบบ รักกันมากรักกันปานจะกลืนกินแหกตูดดมแบบหลงอะเป็นอารมณ์แบบหลงเมียหลงอะไรอย่างนั้นนะคะคือหลงมาก ถ้าในมุมดีของคนที่เป็นแฟนกันแล้วไม่มีมือที่สามนะคือเซ็กนะคะมันคือเซ็ก Oh my god แบบว่าลุ่มหลงกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าในมุมเนี้ย แม่หมอมองว่า คนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาเนี่ยให้คุยให้ดูให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผยกับคุณหรือตัวคุณเองแหละที่ยังไม่เปิดเผยอะไรเพราะมีการปิดบังโผล่ขึ้นมา เจ็ดไม้เท้าสำหรับแม่หมอเนี่ยมันตีได้สองมุมคือการปิดบังพยายามที่จะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรับรู้หรือการพยายามทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ ถ้าเป็นตัวคุณเองเนี่ยคุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะ มีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรต้องเลือกอะไรบางอย่างอ่ะ คุณเหมือนคุณจะตัดสินใจเหมือนจะตัดสินใจแต่ใจอีกใจหนึ่งคุณยังลังเลอยู่นะคะ ประมาณนี้นะไปต่อไปอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ราชินีถือไม้เท้าแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนคนนี้เป็นคุณนะเขาเป็นผู้หญิงธาตุไฟนั่นก็คือเมษ สิงห์แอนโทนีนะคะ คุณโฟกัสเรื่องการเงินและการงานเป็นหลักเลยนะคะเดือนนี้ คนโสดเนี่ย no สน no care no 4 no 8เลยนะคะ คือไม่แคร์ ฉันจะไปตามทางชีวิตของฉัน และฉันก็ไม่อยากคุยอะไรกับใครความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคไม่ดี ถ้าจะมีทำไมไม่มีดีกว่า ราชินีถือไม้เท้าเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองมีแมวสีดำด้วยแมวสีดำหมายถึงรักอิสระคุณนึกถึงแมวนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเอง no สน no care เอาตัวเองเป็นหลักนะคะค่อนข้างที่จะ bossy อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่โสดก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องการงานเป็นหลักแล้วก็ ไม่ค่อยแคร์ใครไม่ค่อยงอใครนะคะ มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะอาจจะเดินทางไปทำงานอะไรประมาณนี้ถ้าคนมีคู่นะคะคนมีคู่คนรักของคุณจะค่อนข้างที่จะยุ่ง วุ่นวายขี้หึงขี้หวง กับคุณเป็นพิเศษนะ แต่เราไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ได้นะคะ แล้วแต่ คนรักของคุณก็เป็นคนทำงานเยอะนะ คือมันตีได้ว่าถ้าเรื่องของการงานคนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่ละเอียด การงานเยอะ การงานรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเยอะ แต่เขาก็ยังเข้ามาจุกจิกวุ่นวายกับชีวิตคุณ คือค่อนข้างเจ้าระเบียบกับชีวิตคุณนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ทีนี้มาดูไพ่สรุปนะคะ 6 ถ้วย The Hermit King ถือเหรียญแล้วก็ 8 ถ้วย อันนี้อยากจะแยกเป็นคนที่โอเคความรักโอเคกับคนที่มีปัญหากับความรักนะคะ 6 ถ้วยนะคะ บางคนเนี่ยยังวนเวียนกับความสัมพันธ์เก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ ยังไม่ move on แม้ว่าอยากจะ move on แต่ก็อาจจะ move on แหละ แต่ว่าความทรงจำมันยังมีอยู่อะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเด็กน้อยก็ได้นะคะ อาจจะมีเด็กน้อยเข้ามาจีบช่วยไม่ได้นะคะ ราศีเมษมันแซ่บ ช่วยไม่ได้ค่ะ ที่จะแบบว่าจะมีคนเข้ามาเพราะอะไรคะ เพราะว่าแม่หมอก็ราศีเมษนะคะ ก็แบบเราก็ช่วยไม่ได้นะคะ ที่เราเกิดมาสวยและเกิดมาแซ่บเนาะ <laughs> ก็อาจจะมีเด็กน้อยเข้ามาจีบค่ะ แอคนิดนึงนะคะ ชาวเมษ <laughs> ทีนี้ไปต่อไป The Hermit แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดใจนะคะ The Hermit คือเคยผิดหวังเรื่องของความรักมาก่อน ผิดหวังแบบจากคนใกล้ตัว คุณเพิ่งแบบ เหมือนกับว่าผิดหวังความรักหนักมากๆจนไม่อยากจะเปิดใจ อยากจะเมา เดือนที่แล้วจับได้ผู้ชายที่คุยอยู่แอบคบซ้อน แต่ถามว่าเสียใจไหม ไม่เสียใจค่ะ ไม่เสียใจ no สน no care บอกแล้ว เราโฟกัสที่ตัวเรา ผู้ชายใครจะเข้ามาใครจะไปก็ไม่เป็นไร เข้ามาก็ต้องทำให้ชีวิตฉันดีขึ้น ทำให้ฉันมีความสุข ไม่มีก็ช่างมัน don't care ผู้ชายมีอีกเยอะ เราเปิดประเทศแค่นั้นเองนะคะ The Hermit ก็คืออาจจะผิดหวังเรื่องความรักมาแหละ ก็เลยยังไม่เปิดใจประมาณนั้นนะคะ อาจจะหมายถึงชาวราศีกัน อาจจะมีชาวราศีกันเข้ามาก็ได้ หรือคนที่มีอายุเยอะ เรียกว่าเป็นสูงอายุดีไหมสว ก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะละกัน หรือคนเป็นพ่อม่ายผิดหวังเรื่องความรักมาก่อนอาจจะเข้ามาหาคุณ คิงถือเหรียญอาจจะหมายถึงชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน กันนี่รุนแรงนะคะ พลังงาน energy ของกันเนี่ย ก็คืออาจจะมี คนฐานะดีพูดน้อยนะคะ อาจจะเข้ามา หรือคนรักของคุณนะไม่งอไม่แคร์คุณทะเลาะกันงอนกันไป แล้วก็ผู้ชายก็ไม่แคร์ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายปากหนัก รู้สึกว่าทำไมจะต้องงอบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็งอน แล้วก็น้อยใจ แล้วก็อยาก move on ไม่ใช่ว่าไม่รักนะรัก แต่ก็เสียใจ แล้วก็น้อยใจ ทำไมไม่แคร์ฉันเลย Move on นะคะ ไพ่ใบนี้คือรักแหละ แต่ว่าก็ไม่โอเคแล้ว ไปดีกว่า ถอดใจ หรืออาจจะหมายถึงแบบว่าต้องห่างเหินกับคนรักก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะ Religious Factor ใบแรก Your love life is in อะไรเนี่ย <laughs> อ่านไม่ออก คือความรักของคุณมันมีผลกระทบมาจากความอะไรนะ เขาเรียกว่าศาสนาวัฒนธรรม ก็คือแบบ บางทีอาจจะได้ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนคนละวัฒนธรรมเติบโตมาต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความรู้สึก ตำแหน่งคนรักได้ไพ่ The Empress เขาเป็นคนที่ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่มีตำหนิมาก่อนมีลูกติดมาก่อนก็ได้หรือเป็นคนที่แบบว่าดูโปรไฟล์ดีแล้วเรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขาเราต้องพยายามเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ หรือแม่เขามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ก็ได้แล้วทำให้คุณเหนื่อย มาต่อไป playfulness นะคะโอ้เหนื่อยทำไมเมษไม่เอาอย่าเหนื่อยไม่ไพ่บอกให้สนุกสนานเข้าไหวตัวคุณได้10 ดาบคุณไม่สนุกแล้วฉันไม่สนุกแล้วอาจจะเป็นตอนนี้คุณไม่สนุกเพราะคำพูดหรือการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณไม่สนุกไพ่บอกให้สนุกไปเถอะช่างมันอดีต let it go นะคะ มาต่อไป soulmate yes this is your soulmate soulmate และไพ่ The Sun คนรักของคุณอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าแต่แม่หมอมองว่าคนนี้ไม่ใช่ soulmate เพราะว่าคุณเหนื่อยถ้าเป็น soulmate จริงนะคะ คุณจะต้องขึ้นไพ่ happy แปลว่าคนนี้ไม่ใช่ soulmate นะคะเป็นแค่คนผ่านมาให้เราได้แซบแล้วก็จากไป ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรอย่าไปเสียใจโอ้โหได้ไพ่เสียใจแล้วไม่เอานะตอนนี้แม่หมอกำลัง happy อยู่ไม่อยากจะเสียใจอะไรนะคะ มองโลกในแง่ลบจังเลยเพราะว่าอ่านไปก็เหมือนอ่านไพ่ตัวเองเนื่องจากตัวเองก็เกิดราศีเมษ อันนี้ก็ คร่าวๆนะคะคร่าวๆของ ชาวราศีเมษนะคะ ก็คนไหนท่านใดชอบแม่หมอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วค่ะอยากดูดวงกับแม่หมอต้านะคะหรือแม่หมอเพียวก็ทักมาที่เพจ Facebook Vida Tarot 99นะคะชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยนะคะทักมาได้แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะเตรียมความพร้อมไว้ กับทุกสถานการณ์ที่จะเข้ามาขอให้เราเตรียมความพร้อมไว้เพราะเราไม่รู้วันข้างหน้าเนี่ยเมื่อโอกาสมันผ่านมาหาเราเนี่ยเราพร้อมที่จะคว้ามันไว้แล้วหรือยังดังนั้นเตรียมความพร้อมเราต้องสวยและเซ็กซี่ตลอดเวลา โอเคนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแม่หมอวันนี้อย่าลืมไปติดตาม Facebook แม่หมอด้วยนะคะชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยวันนี้แม่หมอลาไปแล้วขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย